อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุนไสโย บาปรายาบรมศรีสุนไส ตนแก่นเงา จอมเจืองเจ้าจอมจากบุญสู่ใสสร้างสอบหกเต้าก่อนกับกันเป็นที่นาอัศจรรย์ เสียงเนืองนั้นละเกืองกองเสียงตื่นตอง สาก โอนคนที่พาใจสั่นสถาน ทั้งปวง ทางเขาหลวงศรีเนโนรา วายวันวาดกวยสารตั้งสัตตาบริพารเจตขอบการบริดาร ว่าลานตั้งสองเลิศแล้วกับทางแม่ออกแก้วใส่สมอดกับทางพญาเวสสันดร ตนผ่านเงาจอมเจืองเจ้าโสนใสปัญญาไว้ขีดมอมอกับทางนางน้อยหนอ โอสดี โต นเป็นบรมมเหสีแก่นเหง้าพระกษัตริย์เจ้า ทางหกจึงลงมาผสมนุ่มนุ่มสาโลปำปอม อ่อนอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ญาณตาในกาลยามใด ตานทาในกาลยามนั้น บ้านอินทาธิราช ตนเป็นอาจในตะวันติงสา สัจจาตาละ